ในหน้าประวัติศาสตร์จีนนั้น ถ้าฮ่องเต้หรือจักรพรรดิมาจากสามัญชนนั้น โดยมากแล้วมักจะเป็นฮ่องเต้ที่ดีในระดับหนึ่ง เพราะว่าพวกเขาจะเข้าใจความรู้สึกของประชาชน ราชวงศ์ฮั่นเองก็มีฮ่องเต้ลักษณะดังกล่าวถึง3คนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นฮั่นเกาจู่ หลิวปัง ฮั่นซานตี้ และกวงอู่ตี้ อย่างไรก็ดี ฮ่องเต้ฮั่นหลิงตี้ หรืออย่างที่คนทั่วไปรู้จักเรื่องสามก๊กในนามพระเจ้าเลนเต้นั้นตรงกันข้าม เพราะนอกจากจะเป็นฮ่องเต้ที่ไม่ดีแล้ว ฮั่นหลิงตี้ยังเป็นส่วนสำคัญยิ่งที่นำพาราชวงศ์ฮั่นไปสู่ความพินาศอย่างที่ไม่สามารถฟื้นฟูได้อีก เราไปดูกันว่าชีวิตของฮั่นหลิงตี้เป็นอย่างไร ขึ้นเป็นฮ่องเต้ ชื่อเดิมของฮั่นหลิงตี้ก็คือ หลิวหง ผู้เป็นเชื้อพระวงศ์ปลายแถวของราชวงศ์ฮั่นตะวันออกในเวลานั้น ตระกูลของหลิวหงเป็นแค่ผู้ปกครองหมู่บ้านเจียตูที่สืบต่อกันมา3ชั่วคน ดังนั้นถ้าจะให้มองในอีกรูปแบบหนึ่ง หลิวหงผู้นี้ก็เป็นลูกชายของผู้ใหญ่บ้านเท่านั้น ซึ่งดีกว่าเล่าปี ในเรื่องสามก๊กที่มีชาติกำเนิดเป็นคนทอเสื่อขายเพียงเล็กน้อย ในวัยเด็กหลิวหงก็ไม่ได้อะไรกับเด็กในหมู่บ้านในต่างจังหวัดทั่วไป โดยเขาก็จะสืบต่อตำแหน่งของบิดาของเขาในการเป็นผู้ใหญ่บ้านต่อไป และดูแลคนในหมู่บ้านให้เป็นปกติสุข อย่างไรก็ดีโชคชะตาไม่เข้าใครออกใคร ในวันหนึ่งระหว่างที่หลิวหงอายุได้เพียง 12 ปี เด็กหนุ่มผู้นี้กลับได้รับพระบรมราชโองการให้เข้าวัง เพื่อรับการสถาปนาขึ้นเป็นฮ่องเต้อย่างน่าเหลือเชื่อ เรียกได้ว่ายิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเสียอีก สาเหตุก็คือฮั่นหวนตี้สวรรคตไปโดยปราศจากรัชทายาททำให้ไม่มีผู้สืบต่อราชสมบัติ แต่ทำไมราชสำนักถึงเลือกหลิวหง คำถามนี้ไม่มีคำตอบในหน้าประวัติศาสตร์ เรารู้แต่เพียงว่าเหล่าขุนนางเสนอชื่อหลิวหงให้กับโต้ไทโฮ หรือว่าไทเฮาเป็นผู้เลือกทำให้หลิวหงได้บัลลังก์อย่างงงๆอย่างไรก็ดี ที่เลือกหลิวหงเพราะว่าเขาไม่มีฐานอำนาจในราชสำนักเหมือนกับ หวาง หรืออ๋องคนอื่นๆช่วงเวลานั้นเองราชสำนักฮั่นมีความขัดแย้งอย่างรุนแรง ระหว่างพวกขันทีและขุนนาง ดังนั้นแน่นอนว่าการจะหาคนที่เป็นกลางมาดำรงตำแหน่งฮ่องเต้ในราชสำนักนั้นยากมาก การเลือกหลิวหงที่เป็นเด็กหนุ่มบ้านนอก จึงน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด หลิวหงจึงได้ตำแหน่งฮ่องเต้ที่มีชื่อในหน้าประวัติศาสตร์ว่าฮั่นหลิงตี้ ในปีค.ศ. 168 ก่อนคริสตกาล แย่งชิงอำนาจทางการเมือง สิ่งแรกที่หลิวหงทำหลังจากได้เป็นฮ่องเต้ คือยกย่องตำแหน่งพ่อตลอดจนปู่ย่าตายายของตนที่สิ้นไปแล้วให้เป็นฮ่องเต้หรือหวงโห ย้อนหลังกันหมด ส่วนมารดาที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น ไม่ได้ดำรงตำแหน่งไทเฮาเพราะว่าโตไทเฮาครอบครองตำแหน่งอยู่แล้วเธอจึงได้ตำแหน่งเป็นเพียงท่านผู้หญิงเท่านั้น หลังจากเริ่มรัชสมัยได้ไม่นาน ความขัดแย้งทางการเมืองก็ระเบิดขึ้นทันที เรื่องมีอยู่ว่าพวกขุนนางโดยเฉพาะพระญาติโต้ไทโฮ ต้องการจะกวาดล้างพวกขันทีที่มีอำนาจในราชสำนักมาอย่างยาวนาน แต่ยังไม่กล้าลงมือเพราะโต้ไทโฮยังไม่เห็นด้วยกับแผนการ เพราะพระนางมองว่าพวกขันทียังไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ว่าสาเหตุจริงๆก็คือพระนางถูกพวกขันทีประจบประแจงทุกวันพวกขุนนางจึงได้แค่ พะวักพะวงอยู่ ฝ่ายขันทีเมื่อได้ทราบเรื่องจึงเป็นฝ่ายลงมือก่อน พวกขันทีนำกำลังเข้าควบคุมพระราชวังและควบคุมทั้งฮั่นหลิงตี้และโต้ไทโฮ โดยมองว่ารักษาความปลอดภัยให้กับทั้งสอง แต่จริงๆแล้วก็คือจับไว้เป็นตัวประกัน หลังจากนั้นจึงเข้ากวาดล้างตระกูลโต้ และขุนนางที่ต่อต้านขันทีทั้งหมดรวมไปถึงแม่ทัพนายกองที่สนับสนุนพวกขุนนางอีกด้วย ตระกูลโต้และพวกขุนนางจึงถูกกวาดล้างจนสิ้นซาก ส่วนโต้ไทโฮ นั้นพวกขันทีให้ควบคุมตัวไว้ในพระราชวังโดยไม่ให้ติดต่อกับบุคคลภายนอกแต่อย่างใด หลังจากนั้นขันทีจึงมีอำนาจสิทธิ์ขาดในราชสำนักฮั่น อย่างไม่มีผู้ใดเทียบเทียมฮั่นหลิงตี้ผู้ลอยตัวอยู่ในเหตุการณ์ครั้งนี้จึงฉวยโอกาสแต่งตั้งแม่บังเกิดเกล้าของตนขึ้นเป็น ไทโฮ แต่เขาก็ยังคงยกย่องโต้ไทโฮอยู่เช่นเดิม จนกระทั่งโต้ไทโฮสิ้นพระชนม์ในปีค.ศ. 172 การกวาดล้างบัณฑิตและนักศึกษา แม้ว่าพวกขุนนางจะสิ้นชื่อในราชสำนักไปแล้ว แต่พวกขันทียังมองว่าศัตรูการเมืองของพวกตนยังคงอยู่ กลุ่มคนเหล่านี้ก็คือพวกบัณฑิตและนักศึกษาที่ยึดมั่นในธรรมเนียมขงจื้อนั่นเอง กลุ่มคนเหล่านี้เรียกรวมๆว่า ต่างเหยินพวกต่างเหยินเกลียดชังพวกขันทีเข้ากระดูกดำและสนับสนุนการลดอำนาจหรือแม้กระทั่งกวาดล้างพวกขันทีให้พ้นไปจากราชสำนักเลยทีเดียว ดังนั้นเมื่อพวกขันทีมีอำนาจหลังจากปราบตระกูลโต้ได้สำเร็จ พวกขันทีจึงทูลฮั่นหลิงตี้ว่า พวกต่างเหยิน จะคิดการเป็นกบฏและขอให้ปราบปรามเสียก่อน ฮั่นหลิงตี้ที่อายุเพียง 13 ปีจึงอนุญาตให้ทำตามนั้น ภายในเวลาไม่นานเหล่าปัญญาชนชั้นนำในกลุ่มของพวกต่างเหยินจึงถูกจับกุมตัวมาประหารชีวิต เหล่าคนที่หลงเหลืออยู่จึงต้องหลบซ่อนตัวภายใต้การช่วยเหลือของขุนนางบางคน อย่างเช่น หยวนเส้าหรือว่าอ้วนเซี่ยว ส่วนคนอื่นๆที่ไม่ถูกจับกุมนั้นถูกไล่ออกจากราชสำนัก และห้ามไม่ให้เข้าห้องสมุด นอกจากนี้สิทธิอื่นๆในการเป็นพลเมืองของปัญญาชนยังถูกจำกัดอย่างมากอีกด้วย ต่อมาในปีค.ศ. 172 โต้ไทโฮสิ้นพระชนม์พวกขันทีที่เกลียดชังตระกูลโต้มากต้องการจะจัดงานศพของโต้ไทโฮให้เทียบเท่ากับพระสนมเท่านั้น แต่ฮั่นหลิงตี้คัดค้าน สุดท้ายงานศพของโต้ไทโฮจึงเทียบเท่ากับไทโฮทั่วไป และได้รับการฝังร่างเคียงข้างกับฮั่นหวนตี้ผู้เป็นสามี แต่ในช่วงเวลานั้นเองเรื่องประหลาดก็เกิดขึ้น เพราะมีคนมาเขียนที่หน้าประตูวังว่า ทุกอย่างภายใต้แผ่นฟ้ากำลังจะพินาศ เฉาเจีย และหวางฝู่ปลงพระชนไทโฮ พวกขุนนางเอาแต่อยู่เป็นไม่มีใครกล้าเอ่ยวาจาที่ซื่อสัตย์ พวกขันทีที่ได้เห็นอักษรดังกล่าวต่างโกรธแค้นมาก และเมื่อไม่สามารถจับมือใครดมได้พวกขันทีจึงไปลงกับหลิวคุยน้องชายของฮั่นหวนตี้โดยกวาดล้างตระกูลของเขาทั้งครอบครัวต่อมาก็จับกุมผู้คนไปอีกพันกว่าคนแน่นอนว่าเน้นไปที่พวกปัญญาชนเหมือนเดิม สรุปแล้วไม่กี่ปีหลังจากฮั่นหลิงตี้ขึ้นครองบัลลังก์ ปัญญาชนในราชสำนักได้ถูกกำจัดจนเกือบหมดสิ้น หรือไม่ก็ถูกลดบทบาทจนไม่สามารถมีอิทธิพลในการเสนอแนะทำให้การปกครองอาณาจักรดีขึ้นได้อีกเลยนี่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ราชสำนักฮั่นเสื่อมโทรมอย่างกูไม่กลับในวันข้างหน้า การซื้อตำแหน่งในราชสำนัก ในเมื่ออำนาจของขันทีล้นฟ้าคนพวกนี้จึงโกงกินและยักยอกเงินส่วนต่างๆของราชสำนักมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ฮ่องเต้อย่างฮั่นหลิงตี้เองก็ไม่ได้ดีกว่ากัน เพราะตนเองก็เติบโตขึ้นเป็นหนุ่มก็ลุ่มหลงในสาวสนมกำนัลและไม่ใส่ใจในการบริหารราชการแผ่นดินแต่อย่างใด สิ่งที่ฮั่นหลิงตี้ชื่นชอบที่สุดก็คือการสร้างสวนหลวง สร้างขึ้นในลั่วหยางอย่างไม่มีวันจบสิ้นภายในไม่ช้าท้องพระคลังก็ขาดแคลนเงินตรา ฮั่นหลิงตี้จึงสั่งให้เมืองต่างๆเพิ่มภาษีและส่งมอบเงินมาให้ตนเองโดยตรงเพื่อที่จะได้นำเงินนั้นไปใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย อย่างไรก็ดีด้วยความที่การบริหารราชการดำเนินไปอย่างย่ำแย่และเต็มไปด้วยการคอร์รัปชัน โครงการของฮั่นหลิงตี้ก็แพงหูฉี่ ทำให้ไม่ว่าจะขึ้นภาษีอย่างไรก็ไม่มีวันเพียงพอได้ฮั่นหลิงตี้จึงต้องหาช่องทางหาเงินใหม่ ในเวลานั้นไม่ว่าใครก็ตามก็รู้ดีอยู่แล้วว่าการที่จะเจริญก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วที่สุดก็คือ การเป็นข้าราชการของราชสำนักเพราะว่าจะได้ทั้งลาภยศและทรัพย์สินเงินทองในทำนองที่ว่า10พ่อค้าไม่เท่าพระยาเลี้ยง ดังนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าทุกคนย่อมทำทุกวิถีทางให้สอบเข้ารับราชการให้ผ่านเพราะถ้าผ่านแล้วครอบครัวก็จะสบาย ฮั่นหลิงตี้จึงใช้โอกาสตรงนี้ออกนโยบายที่เรียกว่าขายตำแหน่งทางราชการขึ้นมาในช่วงปีค.ศ. 178 ก่อนคริสตกาล นโยบายที่ว่าก็คือไม่ว่าใครก็ตามที่มีเงินสามารถเข้ามาเป็นข้าราชการได้ทันทีโดยไม่ต้องสอบหรือได้รับการเสนอจากขุนนางที่รับผิดชอบ ด้านสรรหาบุคลากรแต่อย่างใดนอกจากนี้ยังสามารถจ่ายแบบผ่อนส่งได้อีกด้วยกล่าวคือถ้าเงินยังไม่พอก็ยังไม่ต้องจ่ายทั้งหมด หลังจากรับตำแหน่งแล้วค่อยจ่ายแบบผ่อนไปก็ได้ นั่นเท่ากับว่าราชสำนักได้รับเงินจำนวนมากโดยไม่ต้องบีบบังคับจากคนเหล่านี้เปิดโอกาสให้ฮั่นหลิงตี้นำไปใช้ในโครงการของตนได้แต่ผลกระทบที่ตามมานั่นยิ่งกว่าพินาศเพราะทำให้ระบบการสอบเข้ารับราชการพังย่อยยับไปในพริบตา ผู้คนต่างกู้หนี้ยืมสินเพื่อมาซื้อตำแหน่งทางราชการหรือไม่ก็ผ่อนเข้ามาเป็นขุนนางและขูดรีดประชาชนอีกต่อหนึ่งเพื่อหาเงินไปผ่อนค่าตำแหน่ง การโกงกินจึงแพร่กระจายไปอีกนับร้อยเท่าหลังจากที่ ฮั่นหลิงตี้บังคับให้นโยบายนี้โครงสร้างทางสังคมราชสำนักฮั่นจึงเรียกได้ว่าพังคลืนลงไปเลยทีเดียว เหล่าขุนนางที่ทนเห็นความย่อยยับไม่ไหวจึงพยายามทัดทาน ตัวฮั่นหลิงตี้เองก็เหมือนว่าจะฟังแต่ก็ไม่ได้นำพาราชสำนักจึงคงอยู่กับความฟ่อนเฟะอย่างไม่มีวันย้อนกลับได้ กบฏโจรโพกผ้าเหลือง สภาพของอาณาจักรฮั่นในเวลานั้น เหมือนกับกองไม้แห้งขนาดยักษ์ ทันทีที่มีเปลวไฟแต่เพียงนิดเดียวก็จะเผาผลาญทุกสิ่งได้ในทันที ในปีค.ศ. 184 จางเจียว หรือว่าเตียวก๊ก และสำนักเต๋า ของเขาจึงก่อกบฏขึ้น พวกกบฏผูกผ้าเหลืองเป็นสัญลักษณ์และนำกำลังเข้าต่อสู้กับทางการ ก่อนหน้านี้ไม่กี่ปีสำนักเต๋าของจางเจียวได้รับความนิยมขึ้นมาอย่างมากนอกจากสาเหตุหลักทางศาสนาที่จางเจียว สร้างภาพว่าเหมือนศาสดามาโปรดแล้วประชาชนต่างเกลียดชังราชสำนัก ดังนั้นแนวคิดของจางเจียว ที่ว่าการเปลี่ยนผ่านจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้าจึงทำให้ราษฎรจำนวนมากรู้สึกสนใจ และเข้าร่วมเป็นจำนวนมากการกบฏเกิดขึ้นและลุกลามไปถึง8จังหวัดด้วยกันจากทั้งหมด13และสร้างความเสียหายอย่างมากมายให้กับ สวนไร่นาของประชาชนและมีการฆ่าฟันราษฎรที่ไม่ได้เห็นด้วยกับพวกตนด้วย ฮั่นหลิงตี้จึงสั่งให้กองทัพออกไปปราบปรามแต่ทหารหลวงก็ไม่ได้ดีกว่าพวกโจรสักเท่าไหร่นัก เพราะปล้นชิงและฆ่าฟันผู้คนไม่ต่างกันดังนั้นราษฎรบางกลุ่ม จึงจับมือกันต่อสู้กับพวกกบฏอีกทางหนึ่งและต่อต้านทหารหลวงอีกทางหนึ่งด้วย โดยรวมแล้วแผ่นดินจีนในเวลานั้นจึงเป็นกาลียุคอย่างสิ้นเชิง แม้ว่าสุดท้ายแล้วพวกโจรพวกผ้าเหลืองจะถูกปราบปรามได้สำเร็จแต่หายนะได้เกิดขึ้นแล้วเพราะมีกลุ่มกบฏอื่นมากมายที่ตั้งตัวไม่ขึ้นกับราชสำนักและสุดกำลังที่ราชสำนักจะเสื่อมโทรม จะปราบปรามได้ นอกจากนี้พวกเจ้าเมืองที่ได้รวบรวมกำลังปราบกบฏก็ต่างไม่ต้องการจะสลายกองทัพของตนเองเพราะพวกเขารู้ดีว่าถึงไม่สลาย ราชสำนักฮั่นก็ไม่สามารถทำอะไรตนได้ นี่จึงเป็นสาเหตุสำคัญที่นำไปสู่ความวุ่นวายและการต่อสู้รบขับเคี่ยวกับกลุ่มต่างๆในช่วงต้นของยุคสามก๊กนั่นเอง บั้นปลายของฮั่นหลิงตี้แม้ว่าจะเกิดการกบฏครั้งใหญ่ที่สุด นับแต่เฉินเซิ่งกับอู่กวงในรัชสมัยของตนฮั่นหลิงตี้ก็ไม่ได้ปรับปรุงพฤติกรรมของตนเอง นโยบายขายตำแหน่งและขูดรีดภาษียังคงดำเนินต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากพระราชวังหลวงไฟไหม้ ฮั่นหลิงตี้โปรดให้เพิ่มภาษีมากขึ้นกว่าเดิมและสั่งให้เมืองทุกเมืองส่งไม้ชั้นดีและวัสดุก่อสร้างจำนวนมหาศาลมายังลั่วหยาง วัสดุก่อสร้างเหล่านี้ไม่ใช่ว่าไม่มีค่าใช้จ่ายแต่เมื่อราชสำนักฮั่นไม่มีเงินผู้ที่จ่ายเงินดังกล่าวจึงต้องเป็นประชาชนคนทั่วไปนั่นเอง ฮั่นหลิงตี้ได้โปรดให้ขุนนางพิเศษไปจัดการบังคับข้าราชการท้องถิ่นให้ส่งเงินทองและวัสดุก่อสร้างมาให้ตน ซึ่งนำไปสู่การขูดรีดประชาชนอีกต่อหนึ่งความเดือดร้อนแสนสาหัสนี้ทำให้เกิดการต่อต้านราชสำนักขึ้นอีกมากมายหลายกลุ่มแม้ว่าสร้างสวนเสร็จแล้วซ่อมวังก็แล้วแต่ฮั่นหลิงตี้ก็ยังไม่หยุดฮั่นหลิงตี้โปรดให้สร้างอาคารใหญ่ในสวนเพื่อเก็บข้าวของมีค่าและโปรดให้สร้างที่พักอาศัยขนาดใหญ่ที่บ้านเกิดของตนเอง ทำให้การก่อสร้างดูเหมือนว่าจะไม่มีวันจบสิ้น ทฤษฎีหนึ่งที่ว่าฮั่นหลิงตี้เป็นเช่นนี้ก็เพราะตนเองมีชาติกำเนิดที่ยากจนเมื่อเป็นฮ่องเต้จึงตอบสนองสิ่งที่ตนขาดหายในวัยเด็ก อย่างไรก็ดี ทฤษฎีนี้ก็น่าจะไม่เป็นจริงเสียเท่าไหร่นักเพราะฮ่องเต้คนอื่นๆที่มาจากชนชั้นล่างก็ไม่ได้มีพฤติกรรมหรือแนวคิดเช่นนี้ กลับมองว่าเพราะฮั่นหลิงตี้ได้เห็นพวกขันทีฉ้อราษฎร์บังหลวงจนเคยชินเสียมากกว่าดังนั้นเมื่อตน เป็นถึงฮ่องเต้ทำไมถึงจะทำไม่ได้บ้างการทัดทานในราชสำนักก็แทบจะเป็นศูนย์ เพราะปัญญาชนและขุนนางดีๆถูกพวกขันทีกวาดล้างตั้งแต่ต้นราชการ ในเรื่องการคอร์รัปชันในสมัยนี้นั้นพวกขันทีคอร์รัปชันทำอย่างขีดสุดพวกเขาสร้างบ้านพักเป็นปราสาทราชวังเทียบเท่าฮ่องเต้เลยทีเดียว ทั้งนี้พวกขันทีเองก็เกรงกลัวว่าฮั่นหลิงตี้จะเอาโทษจึงเพชรทูลว่าถ้าฮ่องเต้ประทับบนหอสูง ผู้คนก็จะแตกตื่น ฮั่นหลิงตี้ก็เชื่อและไม่ขึ้นไปหอสูงเลย ถึงกระนั้นฮั่นหลิงตี้ขึ้นไปก็คงไม่เอาโทษอยู่ดี เพราะพวกขันทีเป็นอีกหนึ่งช่องทางหาเงินของตนกล่าวคือฮั่นหลิงตี้ได้ให้พวกขันทีถวายทรัพย์สินอยู่เนืองๆนั่นเอง แถมฮั่นหลิงตี้ก็นับถือพวกขันที โดยเรียกพวกเขาเป็นพ่อเป็นแม่ดังนั้นไม่ต้องสงสัยว่าทุกความผิดจะต้องถูกปล่อยผ่านอย่างแน่นอน สวรรคตฮั่นหลิงตี้ไม่ได้มีอายุยืนยาวซึ่งก็ไม่ได้ต่างอะไรกับฮ่องเต้ในปลายราชวงศ์อื่นๆที่มักสวรรคตในวัยยังไม่ถึง40 ปี ในเคสของฮั่นหลิงตี้นั้นจู่ๆก็ประชวรและสวรรคตในวัยเพียง32 ปีเศษในปีค.ศ. 189 รวมแล้วครองราชย์ทั้งหมด 21 ปี ทั่วไปแล้วฮ่องเต้ที่ครองราชย์นานขนาดนี้มักจะทำให้ราชวงศ์มั่นคงดีขึ้นได้ในระดับหนึ่งแต่นั่นไม่ใช่กรณีของฮั่นหลิงตี้ เพราะรัชสมัยนี้ทำให้โครงสร้างอาณาจักรฮั่นพินาศอย่างที่ไม่สามารถฟื้นฟูได้อีกจนกระทั่งถูกทำลายสูญสิ้นไปในยุคสามก๊กในที่สุด ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟังจนจบ ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปใหม่ๆพรานส่องโลกขอลาไปก่อน สวัสดีครับ